เด็กๆ เห็นอะไรในวิดีโอบ้างคะ
เต่า เต่าบก
เต่าอะไรนะ
เต่ามะเฟือง
เดี๋ยวครูออมจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างเต่าทะเลกับเต่าบกว่าเขาแตกต่างกันยังไง ฝั่งของคุณครูปิงปองจะเป็นเต่าอะไรนะ
เต่าตุ๊กตา
เต่าชูกาต้าเป็นเต่าบก
เต่าเต่าบก
เต่าบกลูก
แต่ที่อยู่กับคุณครูออมเป็นเต่าอะไรคะ
ของ เต่า เต่าทะเล
เต่าทะเลคือเต่า
เต่า
มะเฟือง เดี๋ยวเรามาดูให้ชัดๆเลยดีกว่าว่าเขาแตกต่างกันยังไง มาดูภาพแรก ชึบ ว้าว เป็นยังไงคะ ส่วนหัวของเต่าบก ไม่เหมือนแตกต่างกัน
ไม่เหมือนกัน
อะไรเอ่ย
งู เต่า
อะไรนะ
อะไรอะไรอะไร
กระดอง
อะไรนะ
กระดอง กระดอง
กระดอง เต่าบกนะคะ กระดองเขานะคะ จะแข็งซึ่งแตกต่างจากเต่าทะเล
เต่าทะเลมันกระดองของเต่าทะเลมันจะไม่แข็งมันจะนิ่ม
ใช
ใช่่ลูกใช่
ค่ะ
ต่อมาจะเป็นอะไรนะหนึ่งสองสาม
ที่ที่
คีบเหรอ อ้าว
เขาเรียกว่าพาย สรุปแล้ว เต่าทะเลกับเต่าบกเหมือนกันไหมคะ
ไม่
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
เต่าทะเลมันจะกระดองนิ่มเต่าเต่าบกมันจะกระดองแข็ง
ว้าว เก่งมาก
เต่าบกกินผลไม้ และเต่าทะเลล่ะคะ กินผลไม้ไหมลูก
ไม่ใช่ไม่เต่าทะเลมันชอบกินอะไร
อะไรเอ่ย
หญ้าหญ้าหญ้า
ย่าอันนี้อะไรคะ
แมงกะพรุน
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 แมงกะพรุนเป็นอาหารของเต่าทะเล
อันนี้อะไร
ทะเล
ทะเลเป็นที่อยู่ของสัตว์อะไรคะ
สัตว์
เต่าอะไรนะ
เต่าอะไรคะ
เต่าบก
ขอทบทวนอีกหนึ่งรอบ ใครตอบได้บ้างว่า เต่าบกทานอะไรเป็นอาหารคะ
ทาน ทานผักผลไม้
ใช่ไหม
มีอีกไหมคะที่เต่าบกทานได้
เต่าบกเต่าทะเลมันชอบกินผักบุ้งส้ม
และเต่าทะเลล่ะคะ ทานอะไรเป็นอาหาร
จำได้ไหมเต่าทะเลลูก สาหร่ายทะเลน้ำลึกอะไรอีกลูก
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนอะไรอีกนะติ๊กตักติ๊กตัก
สาหร่าย
เต่าทะเลนะคะเขาจะอยู่ในน้ำเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ว่าเต่าบกนะคะ ลูกเขาก็สามารถลงน้ำได้นะแต่ส่วนมากนะคะเขาก็จะอยู่พื้นดินมากกว่าบกมากกว่า